โปรเจกต์มาจนถึงวันนี้ครับ ก็น่าจะ สิบ ปีแล้วของโปรเจกต์ขุนพันธ์
สิบปีครับใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็
บอกความจริงไปบอกความจริงไป
เหนื่อยฮะเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยสาหัสสากรรจ์แต่ว่าเป็นสิบปีที่ภูมิใจครับภูมิใจตั้งใจไว้อยู่แล้วเคยบอกไว้แล้วว่าโปรเจกต์บางโปรเจกต์มันต้องใช้เวลาสิบปีในการทำนะครับสิบปีพอดีเลยปีนี้ฮะครับ
ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ได้มีแค่ผู้กำกับที่อยู่กับโปรเจกต์นี้มา สิบ ปีนะครับ ชายข้างผมคนนี้ครับ
ทำทำไมมันรู้สึกไม่ใช่สิบปีวะพี่โขมันรู้สึก แบบสักยี่สิบปีอะ
ยาวนานมากมันยาวนานมาก
เอางี้ฮะ
ทุก ทุกภาคเลยนะระหว่างที่
ครับ
คือเราเรารักโปรเจกต์นี้นะฮะแล้วก็ มันก็คงเป็นหนึ่งใน ตัวนักตัวละครที่ผมจะรักไปตลอดทั้งชีวิตแต่ว่า ระหว่างที่แสดงเป็นขุนพันธ์เนี่ยต้องพูดจริงๆเลยว่าตอนอยู่กอง
มันเป็นยังไงฮะ
ตอนอยู่กองถ่ายนี่คือแบบเฮ้ยโอ้ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นวะ ทำไมเราสู้กับผู้ร้ายมันไม่มันไม่ตายกันสักทีวะมันจะถ่ายอีกกี่วันวะเนี่ย
มีความในใจเลยพี่
ไม่จบแล้วมันสบายใจแล้วไงมันบ่น
อ๋อสบายใจ
บ่นได้แต่คืออันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็น คือผม เมื่อไหร่ผมเจอนักแสดงใหม่เนี่ยผมก็จะจะเตือนเขาตลอดเวลาว่าแบบเดี๋ยวมึงรอดู
โอ้โห
วันนี้มึงสนุกวันนี้มึงแบบโอ้ยอยากเป็นโจรมากมึงรอพอผ่านไปยี่สิบห้าคิว มึงก็ตากแดดตากฝนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยเดี๋ยวมึงกลับมา กลับมาถามกูอีกทีแล้วกัน <laughs> ว่ามึงเป็นไง ไม่คือ มันเป็นโปรเจกต์ที่ผมรักจริงๆแต่ว่าก็คือตั้งแต่ผมเคยทำงานมานี่ก็เหนื่อยที่สุดแล้วล่ะ
ครับผม
จริงๆ
ถ้าให้สรุป ประสบการณ์ สิบ ปีกับขุนพันธ์เป็นหนึ่งคำครับ ได้คำว่าอะไรครับ
ก็เหนื่อยนะ
นี่ฮะการันตีนะครับว่าทีมงานเรื่องนี้เขาสู้กันเต็มที่จริงๆเพื่อให้ทุกคนได้พบกับความมันนะครับผม
ครับผม
ตัดมาที่คนข้างๆพี่อนันดานะครับ
ครับผม
พี่มาริโอครับ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับแฟรนไชส์นี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวละครที่โดดเด่นไม่แพ้ขุนพันธ์ก็คือเหล่าเสือเหล่าตัวร้ายทั้งหลายนะครับ ภาคแรกก็มีพี่น้อยวงพลู ภาคสองก็มีผู้พันเบิร์ดแล้วก็พี่เป้อารักษ์ ภาคสามเป็นพี่ผมเชื่อว่าความกดดันมันสูงแน่นอน
ครับก็ต้องบอกว่าสูงมากครับเพราะโอเองก็เป็นแฟนคลับของหนังเรื่องนี้แล้วผมก็ชอบหนังเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับพอพี่โขมบอกว่าเออจะให้ผม มาเล่นเป็นหนึ่งในเสืออะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ ก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าขุนพันธ์เป็นโปรเจกต์ที่แบบเออเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่คนชอบเยอะมากๆครับแฟนคลับของหนังเรื่องนี้ก็เยอะแล้วผมเองก็กังวลนะครับรู้สึกว่า จะไหวไหมอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าผมเองก็เคยร่วมงานกับพี่โขมตั้งแต่ขุนแผนตั้งแต่อะไรมาสองเรื่องแล้วครับก็เลย
ครับผม
กลัวพี่โขมแหละครับเอาจริงๆพี่โขมโหดแล้วพี่โขมก็เป็นคนตั้งใจแต่เราก็เชื่ออยู่แล้วว่าผลงานของพี่โขมมันยังไงก็ก็ต้องต้องออกมาแบบดีแน่นอนนะเพราะพี่โขมเป็นคนตั้งใจทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆครับ
โขม ครับผมแอบถามพี่อนันดานิดนึงครับได้ร่วมงานเข้าซีนกับมาริโอแล้วเป็นยังไงบ้างเขาไหวไหมกับแอคชั่นที่เดือดขนาดคุณก้องเกียรติโขมสิง
ไม่ไหวก็บอกไปพี่
โผล่มาวันแรกนี่กระดูกในเท้าก็ร้าวอยู่แล้ว เดินก็แทบจะเดินไม่ได้
จริงครับ
เข้าฉากแอคชั่นด้วยกันครั้งแรก เจอตอนเช้ายังไม่ได้เข้าฉากมาอย่างนี้ละ กูว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นลางดีป่ะวะเนี่ย
อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริง เดินเป๋มาโชว์มาก่อนเลยเพราะรู้ว่าต้องโหดไงก็เลยทุบนิ้วตัวเองให้แตกเพื่อเออเป๋ไปก่อนจะได้เจออะไรเบาลง
ไม่
ไม่ต่อ acting
ไม่ฉากฉากไอฉากแอคชั่นรอบแรกใส่สลิงฮะเราก็บอกไม่ต้องไม่ต้องเดินหรอกมึงใส่สลิงให้เขาหิ้วไป
ห้อยไปเรื่อยๆ
ห้อยห้อยไปห้อยมา
อันนี้อันนี้พี่โขมมีอะไรส่วนตัวกับเขาหรือเปล่าฮะ
แต่
ผมไม่มีอะไรคือจริงๆแล้วเอามันเป็นข้อดีอย่างคือจะให้เจ็บเจ็บมาจริงโอ้เจ็บมาจริง
จากที่ฟังมา
พี่จ่อยก็เจ็บมามีเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บอะไรกันมาแต่เวลาพอมันถ่ายปุ๊บเนี่ยไม่ยอมกันไง
อ่า
พอคนนี้วิ่งอีกคนก็จะวิ่งไง ก็เป็นเป็นแบบมันก็ไม่ยอมกันไม่ยอมกันได้
คือคือตอนอยู่ในฉากมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกฮะ
ครับ
มันจะมารู้สึกอีกอีกวันหนึ่งฮะตอนกลับบ้านไปฮะ
กลับบ้านนะครับ
พอตอนอาบน้ำจะแบบ
ลาว
จะจะแก้ผ้าแบบเขาเนี่ยอาบน้ำแบบทำไมถอดกางเกงมันยากอย่างนี้วะ ปวดหลังปวดขาปวดเข่าปวดอะไรก็ไม่รู้จริงเลย
ครับผมพี่โอต่อนิดนึงครับ
ครับ
การสร้างสรรค์ตัวละครเสือของพี่โอเนี่ย ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับการจะเล่นหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมันต้องทำอะไรบ้างครับต้องเตรียมตัวยังไงฮะ
จริงๆก็เออก็คุยกับพี่โขมด้วยครับเรื่องของ character ตัวนี้ว่าเป็นยังไงก็
ครับผม
คือ เป็นเสือที่ค่อนข้างแบบว่าเด็กกว่าเสือที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าเป็นเป็นเสือที่เอ่อค่อนข้างแบบ วาไรตี้เหมือนกันครับเสือตัวนี้ที่ที่มีทั้งการแบบปลอมตัวมีทั้งการแบบเอ่อ วิชาอาคมด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็จะแตกต่างจากเสือคนอื่นๆนะครับ
แต่ได้ข่าวว่าภาคนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมครับมีคู่หูด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็คือคุณโตโน่นั่นเอง
ใช่ครับ
สองตัวละครนี้แตกต่างกันยังไงครับ
โอ้โหต้องบอกว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี background ที่ค่อนข้างแบบเอ่อแบบเดือดกับ ตัวขุนพันธ์ด้วยอะไรเงี้ยครับคือเขาเขามีเรื่องราว background กันมาแต่ตัวผมเองอ่ะก็จริงๆก็ มีมี goal หรือว่ามีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วว่าอยากจะช่วยใครอยากจะทำอะไรอยู่อยู่ใน ชุมโจรแห่งนี้อะไรเงี้ยครับ
คือคือวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า character ของเสือดำกับเสือมเหสวนเนี่ยพี่พี่พี่โอ้เนี่ยเล่นเป็นเสือมเหสวนเสือดำเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ครับ
เหมือนวีนอมอ่ะมันจะเป็นแบบอ่ามันจะ dark มันจะดุมันจะเดือดมันจะมันจะแบบอำมหิตเป็นเสือโดยแท้แต่ว่าของพี่พี่โอเนี่ยตัวมเหสวนเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นพริ้วไหว
อ่า อ๋อ
มีความพริ้วไหวมีความเป็น ocean อ่ะแบบแบบใช้สมองใช้กึ๋นใช้การปลอมตัวใช้อะไรแบบนี้
ครับ มีลีลาแพรว
ใช่มีลีลาแพรว
ใช่ครับ
ๆแต่ผมเชื่อว่ามีหลายคนสงสัยครับพี่ที่ผ่านมาเนี่ยเหล่าเสือเขาจะมาสายดุๆกันเลยใช่ไหมเห็นหล่อขนาดนี้เนี่ยจะน่ากลัวได้ไงเสือเออเสือมันต้องดุใช่ไหมหล่อ
ๆอ้าว
พี่โขมบอกไปแล้วผมผิวไหวมากในเรื่องนี้ผิวไหวมากแล้วก็เรื่องของเอ่อวิชาคมผมก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่คือคือของของมเหสวนเนี่ยของเขาเนี่ยเขาคือพระพระมเหสวนเนี่ยมันคือการแคล้วคลาด
ครับ
แคล้วคลาดมันก็คือการพลิ้วไหวอะไรอย่างนี้เพราะแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขายความโหด
อ่า
ตัวละครตัวเนี้ยมันขายความแบบเข้าไปคุยกันแล้วเชื่อใจหน้าตาดีแล้วก็ขโมยเงิน
อ๋อ
คือคือจริง ๆแล้ว คือผมว่ามันเป็น iconic ของของขุนพันธ์ด้วยแหละที่ตัวละครของพวกเสือพวกโจรเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เอามาแบบทางแบบสกปรกน่ากลัว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีความเป็นแบบแฟชั่นตั้งแต่ตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้ว เรา
ใช่ครับ
เรามี character design ให้มันให้มันเป็นตัวละครที่มันดูมีความ cool เหมือนกัน
ครับและที่ผมชอบส่วนตัวเลยก็คือตัวร้ายในเรื่องนี้ดูไม่ได้เป็นตัวร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ขาวไม่ได้ดำแต่ว่า
อ่า
มีความเป็น anti-hero เบาๆนะฮะผมว่าเป็นเสน่ห์เลย
ใช่คือตั้งใจให้มันมี character แบบนั้นแหละให้มันมี character ซึ่งจริงๆในฝันเลยนะว่าเราอยากมีโมเดลของตัวละครทุก character แม้กระทั่งทุกตัวเสือตัวโจรอะไรเงี้ยมันพร้อมที่จะเพื่อไปไปไปสู่สิ่งนี้แหละ
อ๋อ ครับผม
โอเค ถ้ามีใครเป็นคนทำโมเดลได้ยินแล้วนะพี่โขม
ครับช่วยทำให้ด้วยนะครับมีมี
ช่วย
demo วางด้วยตัวหนึ่งนะ
ช่วยทำให้ด้วยฮะ
ประกาศก่อนใครทำผมขอซื้อเลยนะฮะตอนนี้
ผมผู้กำกับก็ยังไม่มีนะครับเห็นคนเห็นคนทักไปถามเขาเยอะมากครับตั้งแต่เอาโมเดลมาตั้งนะครับ
ไม่มีฮะ ใช่ครับ
เขาก็ยังไม่มีนะฮะช่วยเคลียร์ข่าวไว้ตรงนี้นะครับกลับมาที่พี่อนันดาครับผมอยู่กับตัวละครนี้มาเป็นสิบปีแล้วครับผมการเข้าฉากรับบทเป็นขุนพันธ์เนี่ยยังเป็นเรื่องยากอยู่ไหมครับ
คือคือจริงๆอะผมว่ามันเป็นตัวละครที่ มันมันเข้าไปอยู่ในใน ดี เอ็น เอ ของผมไปแล้วอะ
ครับ
ซึ่งคือความยากมันจะเป็นความยากเรื่องของของ physical มากกว่า
อ่า
แต่ว่าไอ้ไอ้ความเข้าใจตัวละครเนี่ยผมว่ามันเราอยู่กับมันนานมากจนมัน ตัวละครนี้ส่วนหนึ่งเป็นผม ส่วนหนึ่งเป็นเขา มันแบ่ง space ตรงกลางแปลกๆยังไงไม่รู้ที่แบบผมรู้สึกว่าแบบ มันเป็น extension ของตัวตัวผม พูดไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่แรกเนี่ยผมตั้งใจว่าเราจะดีไซน์ character ตัวนี้ให้มันแตกต่างออกไปจากตัวท่านขุนเอง เพราะว่ามันไม่ใช่ชีวประวัติของท่านใช่ไหมมันเป็นการ fictionalize เรื่องของของท่านตำนานของท่าน เราก็เลยแบบเอาท่านขึ้นหิ้งแล้วเราก็ดีไซน์ character ขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ก็เลยมันก็เป็น character ที่อยู่กับผมมาสิบปี บางทีมันเป็น เหมือนพอผมใส่ชุดอะ
ครับ
มันมาเองอะ
มาเลยนะ
วิธีการเดิน วิธีการคิดการพูดอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็มาของมันเอง
เนี่ยฮะนักแสดงยอดฝีมือหลังพี่โอฮะ
ครับผมรู้สึกหนักเลยฮะเวลาพี่จอยเขาเปลี่ยนชุด
อ๋อเขาเป็นไงฮะก่อน
ตอน
ก่อนก่อน action แล้วกันอ่า
ตอนเช้าเขาเฮฮาตอนเช้าเขาจะเฮฮาคุยกันเป็นพี่เป็นน้องพอเขาเปลี่ยนชุดแล้วอากาศเริ่มร้อนเข้าไปอีกอารมณ์เขาเปลี่ยนแล้วคราวนี้
เขาก็จะแบบมึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าแล้ว
ท่านขุนมาท่านขุนมาท่านขุนจะดุมาเลย
ใช่ใช่เขาจะ stay character
เขาจะนิ่งเลยเขาจะแบบเขาจะไม่ได้เล่นเยอะอะไรเงี้ยครับก็ก็จะแบบเวลาเข้าฉากเขาก็จะรู้เลยว่าแบบเอ้ยท่านขุนมาแล้วผมผมก็ต้องผมก็ต้องสมาธิแล้วผมจะไม่เล่นกับแกแล้ว
กูกูอยู่กับมันมานานไงกูกำลังออมแรงอยู่
ผมรู้
กูรู้กูรู้ไงว่าโอเคกูเล่นมากไม่ได้แล้วกูต้องเก็บแรงไว้อีกเขาบอกว่าจะถ่ายเสร็จสี่ทุ่มกูไม่เชื่อกูต้องเผื่อไว้ตีสอง
ตีตีสองยังต่อยกันอยู่เลยตีตีสองยังกระชากคออยู่
โอ้บางวันหกโมงเช้ายังต่อยกันอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ต่อยกับพี่โตโน่แบบข้ามวันข้ามคืนอ่ะเฮ้ยมันจะต่อยกันยังไงวะทำไมทำไมไม่จบไม่สิ้นวะ
คงกระพันไงคงกระพัน
ไม่แต่เข้าฉากกับพี่โตโน่เนี่ยคืออีกอีกเสียดายที่พี่โตโน่ไม่ได้อยู่วันนี้แต่ว่า
ครับ
แกมาแบบถ้าคิดว่าผมเอาจริงนะโอ้โหพี่โตโน่คนละเบอร์เลยคือผมผมรู้จักพี่โตโน่ส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมคืออย่างโอ้เขาบอกว่าตอนเช้าผมอาจจะขี้เล่นบ้าง
อ่า
อ๋อของพี่ของพี่โตโน่ไม่มีเลยฮะ
ไม่เลยอินอินตลอด
ไม่เล่นเลย
โอ้โห
เวลา
ตั้งแต่ลงจากรถตู้มานี่โอ้โหเสือดำมาแล้วเว้ย
ผมชักปืนตลอดเวลา
โอ้มึงไปนั่งข้างพี่โตโน่
จริงจังเขาจริงจังเขาไม่หลุดเลย
น่ากลัว
character เขาไม่หลุดเลย
แล้วก็ผมกับพี่โตโน่ถึงแบบต้องเข้าฉากแอคชั่นด้วยกันบ่อยใช่ไหมฮะก็จะค่อนข้างถึงตัวกันหน่อยแล้วผมก็คือเราก็ชอบตอนเราให้พื้นที่กับตัวละครทุกทุกตัวละครเขาแบบเต็มที่ใช่ไหมฮะผมก็พี่โตโน่เต็มที่เลยมันจะมีฉากบางฉากแบบเขาต้องมาเหยียบเราเขาต้องมา
ครับ อ๋อ
เราก็แบบเอาเลยพี่เต็มที่เหยียบเหยียบอกผมอยู่ใช่ไหมผมกากเลือดอยู่ใช่ไหมกูคิดอยู่ในใจโอ้โหใช่ไหมนี่เลือดจริงเลือดปลอมเลย เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว แต่ก็ไม่อยากจะแต่ไม่อยากพูดอะไรกับแกไง
ไม่น่า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดกำลังอินอยู่กำลังอินอยู่
เสือดำมาเต็ม
ครับผม พูดถึงแอคชั่นกันไปแล้วครับผมได้ข่าวมาว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคิวที่เดือดที่สุดถ่ายทำในวันที่อากาศของเมืองไทยก็เดือดที่สุดเช่นกันครับ
confirm ฮะ เพราะว่า
มันยังไงฮะ
เดือดไม่เดือดผู้จัดการผมต้องซื้อแอร์มาแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเว้ย
ไม่ได้ช่วยเปิดไปเหมือนพัดลมเลยซื้อมาหมื่นกว่าบาทเสียตังค์ฟรี จริงๆใช่
ออกมาเป็นลมร้อนๆว่าร้อนกว่าเดิม
ร้อน ทั้งกองเดินมาที่แอร์โอ้ โหแอร์เฮ้ยก็ไม่เย็นเท่าไหร่ดีกว่า
เมืองกาญ
โหหมื่นกว่าบาท
เมืองกาญมันร้อนจริงๆมันร้อนจริงไอ้
ครับ
location ที่ถ่ายมันก็ร้อนแบบ
ร้อนมากเลยพี่
ร้อนจะร้องไห้อะร้อนแบบ
อันนี้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ทีมทีมหา location ของขุนพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้ดูที่แบบหน้าตา location หรอก
เขาดูอะไรพี่
เขาเดินไปแล้วเขาไปดูอุณหภูมิ ใช่ใช่เนี่ยร้อนที่สุด
สามแปด
ร้อนที่สุดในประเทศถ่ายตรงนี้
เหมาะเหมาะกับพวกมันเหมาะกับพวกมัน
คือคือถ้าดูในหนังแล้วมีไอก็คือของจริงนะ
ใช่
ไม่แล้วคืออากาศอ่ะมันร้อนที่สุดไม่พอพี่มันมีระเบิดอีกระเบิดที่ใหญ่ที่สุดที่พี่คิดได้อะตูมโอ้โหร้อน
ครับ
สุกบอกเลยว่าสุก
และชุดด้วยนะเสื้อผงเสื้อผ้ามันก็เป็นแบบ
เต็ม
พีเรียดแบบเต็มเม็ดอ่ะเรียกเป็นแบบว่ารถพุ่มพวงอ่ะไอ้นั่นห้อยไอ้นี่ห้อยไอ้นี่คาดนั่งกันหน้าเยิ้มอยู่แหละ
อันนี้
อันนี้อันนี้คือเสน่ห์ของขุนพันธ์อัน
สนุกดี
ใช่ฮะ
นี้คือสิ่งที่เราเราบอกนักแสดงทุกทุกคนตอนแรกๆเข้ามาคือแบบ
ครับ ครับ
คือมันเด็กผู้ชายทุกคนมันอยากเล่นแบบ แบบเป็นคาวบอยเป็นโจรแบบยิงปืนแบบปวดเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
อ่า
ไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงคิด
สานฝันครับฝันร้าย พี่โขมครับหลายคนสงสัยครับว่าตอนนี้ขุนพันสามถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของ post production นะครับก็ เรื่อง edit เรื่องการตัดต่ออะไรเนี่ยผ่านและพร้อมแล้วแต่ว่าเรากำลังปั้นเรื่อง ซี จี ทั้งหลายแหล่อยู่นะฮะเพราะว่าค่อนข้างเยอะมัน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 ใช้เยอะพอสมควรครับ
ผมแอบแอบให้ spoil ที่พี่สองคนแอบไปส่องดูกันบ้างยังครับ ได้แอบไปส่องดูกันบ้างยังครับที่เขาตัดมา
อ๋อยังเลยเนี่ยแต่เมื่อกี้นี้ก็คุยกันอยู่ว่าแบบ
ก็เดี๋ยวจะฉายให้ดู
จะจะไงดีจะจะไปดูก่อนหรือหลังดีหลังซี
ใช่คือคือตอนนี้มันยัง
อ๋อ
มันเวลาดูมันต้องใช้จินตนาการพอสมควรว่าเดี๋ยวจะมีตัวใช่มันไม่มี
ซี จียังไม่มานะพี่
ซี จี มันก็เลยแบบแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันโอเคแล้วมันทุกอย่างมันจบแล้ว
ครับ ผมขอย้ำเตือนทุกคนไว้ฮะที่เดินเดินอยู่ในงาน Thailand Comic Con นะฮะอีกไม่นานนะครับเราจะได้เห็นน้ำจิ้ม teaser แรกจากขุนพันธ์สามนะครับผมแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับอยากให้พี่เขินเอ้ยพี่พี่เขินพี่โขม
พี่เขินพี่พี่เขินพี่โขมอะนี่ไม่ใช่พี่เขินนะ
พี่ พี่ผมไม่เคย
ผมตื่นเต้นครับ พี่โขมฮะช่วยเกริ่นหน่อยว่า ธีมของภาคนี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนครับ
อ่าคือจริงๆทุกทุกภาคมันจะมีภาคมีชื่อตอน
ครับ
ตอนเนี่ยขุนพันธ์สามเนี่ยมันชื่อตอนว่าวันพิพากษา
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องต้องไม่อยาก spoil มากไปรอดูว่ามัน ขุนพันธ์เองพิพากษาใครตัวขุนพันธ์เองก็โดนพิพากษาอะไรตัวละครทุกตัวในเรื่องกำลังถูกพิพากษาหรือสังคมเรากำลังพิพากษาอะไรเนี่ยมันมันมันพูดประเด็นประเด็นนี้ครับผม
เอา ที่แน่ๆสังคมพิพากษาผมไปเรียบร้อยนะครับพี่เขินเมื่อกี้ผมโดน
พี่เขิน
ไม่เป็นไรครับให้อภัยครับ
ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะก็เอาเลยครับอีกอีกโค้งสุดท้ายนะครับอยากให้สองนักแสดงของเราครับช่วยฝากหนังหน่อยครับว่าภาคนี้มีอะไรที่คนดูไม่ควรพลาดในโรงภาพยนตร์ครับ พี่นันดาก่อน
เอ่อ ยังไงดี <laughs> ก็ จริงๆจริงๆผมฝากหนังเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วเนาะผมก็รู้สึกว่าแบบ คนที่รู้จักขุนพันธ์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าไอ องค์ประกอบที่โดดเด่นของของหนังเรื่องนี้มันคืออะไรบ้างแต่ผมอาจจะแค่อยากจะย้ำเฉยๆว่า มันเป็นหนังที่คนไทยทุกคนควรจะภูมิใจนะฮะผมว่ามัน หนังแอคชั่นไทยที่เป็นของคนไทยจริงๆที่แบบทำมาเพื่อคนไทยเนี่ย ที่เป็นไตรภาคด้วยเนี่ย อาจจะมีแค่เรื่องนี้ก็ได้
ครับ
แล้วผมว่าโอกาสที่เราจะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างหายากก็อยากให้ฝากไว้กับคนไทยทุกคนแหละครับว่านี่คือหนังแอคชั่นของคนไทยจริงๆนะ
พี่โอครับ
ครับโอก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าโอในฐานะเป็น คนที่ได้เป็นนักแสดงในเรื่องนี้แล้วก็เป็นแฟนของหนังขุนพันธ์ด้วยนะครับของหนังพี่โขมก็ รู้สึกว่าสองภาคแรก ดียังไงภาคนี้ก็มีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นไปอีกนะครับมีอะไรที่เรายังไม่อาจที่ยังอาจจะไม่เคยเห็นในสองภาคแรกจะได้เห็นกันในภาคนี้ครับ
ครับ
ผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมพี่โขมครับ
ก็ วันที่ผมเดินออกมาจากห้องตัดวันที่ editor cut มันเสร็จแล้วเนี่ย ผมผมผมมีความสุขมากผมมีความสุขมากผมผมทนไม่ไหวผมรีบโพสต์บอกว่า เฮ้ยมันเป็นความอิ่มเอมใจแล้วก็ภูมิใจที่เราที่เราทำมันเพราะว่าทุกทุก cut ที่เราทำอันนี้แบบไม่ได้เอออวยตัวเองนะมันต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณผมทำคนเดียวไม่มีทางได้มันต้องได้พลังจาก จากทั้งนักแสดงจากทีมงานจากความความความอยากจริงๆที่จะเห็นนะฮะ มันมันเลยเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ยมันภูมิใจที่ที่เราทำมันออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากภาพยนตร์นี้จริงๆเพราะว่ามันไม่มีสักคัดเลยที่ดูถูกคนดู นะฮะมันไม่มีแม้แต่สักคัดหนึ่งในหนังเลยมันมันเต็มไปด้วยคุณจะเห็นความตั้งใจจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากภาพยนตร์ขุนพันธ์ภาคสามนี้ไว้ด้วยครับ
ในตัวแทนของ